สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีขยี้ประเด็น วันนี้เราจะเอาเรื่องเฮี้ยนตายทั้งกลม ซึ่งคุณอาร์ตเชียงรายได้เล่าไว้ใน The Shock 13 ซึ่งจะนำมาวิเคราะห์กันวันนี้ อย่างเคยครับ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มันมีการ spoil ถึงเหตุการณ์ ดังนั้นหากใครยังไม่เคยได้ฟัง ก็กดไปฟังเรื่องเล่าต้นฉบับเต็มๆได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบความกระชับเรียบง่าย ก็ไปรับฟังได้เลยครับ เรื่องราวครับ มันเริ่มต้นจากการที่ลุงน้อยในวัย 17-18 ปี อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝน โดยมีเรื่องเล่าและตำนานเกี่ยวกับผีต่างๆ ที่พ่อของคุณลุงน้อยเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนนอนทุกคืน ลุงน้อยไม่กลัวผี เพราะบ้านอยู่ใกล้ป่าช้า และเห็นการเผาศพเป็นประจำ คืนหนึ่งเกิดเหตุร้ายขึ้นเมื่อน้าบุปผาซึ่งตั้งท้องแก่เสียชีวิตขณะคลอดลูก สามีของน้าบุปผาไม่อยู่บ้านน้าบุปผาปวดท้องคลอด แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของความช่วยเหลือ เมื่อสามีน้าบุปผากลับมาถึงบ้าน ก็พบว่าน้าบุปผาเสียชีวิตแล้ว โดยที่เด็กในท้องคลอดออกมาไม่ได้ ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าการตายทั้งกลมทำให้วิญญาณเฮี้ยน จึงต้องนำศพออกมาจากทางบ้าน ทางอื่นที่ไม่ใช่ประตู โดยต้องรื้อหลังคาหรือผนังบ้านเพื่อนำศพออกมา หลังจากนั้นครับก็มีการผ่าท้องน้าบุผาเพื่อนำเด็กออกมา แล้วก็ทำพิธีเผาศพตามประเพณี ระหว่างการเผาศพร่างของน้าบุผา กลับเด้งตัวขึ้นมานั่ง โดยที่เนื้อหนังไม่ไหม้ไฟ ชาวบ้านก็ต้องใช้ไม้กดร่างของน้าบุผาลง แต่ก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งไฟมอดจึงทำพิธีเผาซ้ำอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ร่างของน้าบุผาก็ไหม้เป็นเถ้าถ่าน หลังจากเหตุการณ์เผาศพ ลุงน้อยก็เริ่มรู้สึกกลัวผี และมีข่าวรู้ว่ามีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนของน้าบุผา รวมถึงมีคนเห็นน้าบุผาในสภาพท้องแก่เดินไปมาทำให้ชาวบ้านก็ต่างหวาดกลัว ชาวบ้านจึงต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้าบุผา แต่หลังจากนั้นไม่นานลุงอินเพื่อนของลุงน้อยก็ล้มป่วยด้วยอาการจับไข้หัวโกรนและผมร่วง ลุงอินเล่าว่าขณะที่เข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงคนสะอื้น และก็เห็นน้าบุผานั่งบนหลังคาห้องน้ำแล้วก็ควักลูกออกมา ก็ทำให้ลุงอินช็อกและก็สลบไป แล้วเมื่อสถานการณ์เลวร้ายลง ชาวบ้านก็จึงตัดสินใจตามหมอผีมาปราบผี หมอผีคนแรกและคนที่สองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ หมอผีคนที่สามเสนอตัวเข้ามาช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน หมอผีทำพิธีเรียกวิญญาณน้าบุภามาเจรจา วิญญาณน้าบุภาก็เข้าสิง ร่างของญาติคนหนึ่ง บอกว่าไม่อยากไปไหน เพราะยังไม่ได้เลี้ยงลูก หมอผีจึงเสนอทางเลือกสองทางคือให้อยู่ในบ้าน โดยไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็น หรือจะถูกสะกดวิญญาณ วิญญาณน้าบุภาก็เลือกที่จะอยู่ในบ้าน หมอผีจึงต้องสร้างศาลเพียงตาไว้ข้างบ้านเพื่อเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณน้าบุภา หลังจากนั้นชาวบ้านก็ไม่พบเจอน้าบุภาอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยการที่บ้านหลังนั้นถูกปล่อยทิ้งร้าง โดยมีศาลเพียงตาตั้งอยู่ และไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย คราวนี้เรามาดูถึง เรื่องของ บทบาทของตัวละครนะครับว่าเป็นอย่างไร ครับลุงน้อยครับคนแรกคือลุงน้อย เป็นตัวละครหลักนะที่ดำเนินเรื่องราวโดยเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดลุงน้อยเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะในตอนแรกอะ แต่เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับร่างของน้าบุภาแล้วก็ได้เจอผีด้วยตนเองก็เลยเริ่มรู้สึกกลัวผีขึ้นมา ลุงน้อยก็เป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์ที่คอยติดตามเรื่องราวแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ผู้ฟังได้รับรู้ คราวนี้มาดูตัวละครที่สองนะก็คือน้าบุภา ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมด เธอเสียชีวิตจากการตายทั้งกลมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อเรื่องผีเฮี้ยน วิญญาณของน้าบุภาก็ปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นแล้วก็เป็นสาเหตุของความหวาดกลัวที่เกิดขึ้น วิญญาณของน้าบุภาแสดงความต้องการที่จะเลี้ยงลูกและสุดท้ายก็เลือกที่จะอยู่ในบ้านของตนเอง ต่อไป ตัวละครต่อไปนั่นคือลุงอิน ลุงอินเป็นเพื่อนของลุงน้อยที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่ลุงน้อยไปหา แล้วก็เจอผี ลุงอินเป็นคนที่กลัวผีและเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปรากฏตัวของวิญญาณน้าบุภา โดยมีอาการป่วยหลังจากที่ได้เห็นน้าบุภาที่ห้องน้ำตัวละครต่อไปนั่นก็คือพ่อของลุงน้อยพ่อของลุงน้อยมีบทบาทในการเล่าเรื่องผีให้ลุงน้อยฟังตั้งแต่เด็ก ซึ่งมีผลต่อความเชื่อและก็มุมมองของลุงน้อยเกี่ยวกับผี พ่อของลุงน้อยก็ยังเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านและเป็นคนเตือนไม่ให้ลุงน้อยพูดถึงเรื่องผี ต่อไปชาวบ้านมีบทบาทในการร่วมกันเผชิญหน้ากับสถานการณ์ผีเฮี้ยน โดยมีการปรึกษาหารือกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาชาวบ้านยังเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์การปรากฏตัวของผีน้าบุภาและเกิดความหวาดกลัว พวกเขาพยายามทำบุญและตามหาหมอผีมาช่วยเหลือ ต่อไปตัวละครหลักตัวสุดท้ายนั่นก็คือหมอผี หมอผีเป็นตัวละครที่เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาผีเฮี้ยน มีหมอผีหลายคนที่เข้ามาแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้จนกระทั่งหมอผีคนที่3เข้ามาเขาเข้ามาโดยไม่หวั่นผลตอบแทนสามารถเจรจากับวิญญาณน้าบุภาและหาทางออกให้กับเรื่องราวนี้ได้ ดังนั้นจากเรื่องราวทั้งหมดนะก็สามารถ สรุปเป็นประเด็นนะประเด็นสำคัญได้ ดังนี้ครับ อย่างแรกเลยประเด็นเรื่องของการตายทั้งกลมและการเกิดเป็นผีเฮี้ยน เรื่องราวเนี่ยเกิดเริ่มต้นจากการตายของน้าบุภาซึ่งเป็นการตายทั้งกลมขณะตั้งครรภ์ ตามความเชื่อของคนในสมัยนั้นการตายในลักษณะนี้ทำให้วิญญาณมีความเฮี้ยนและก็น่ากลัวกว่าปกติเพราะเหมือนว่ายังมีห่วงหรือสิ่งที่ยังไม่สำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ยังไม่ได้เป็นแม่คนและเลี้ยงดูลูก ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับศพและการจัดการศพ คนในหมู่บ้านมีพิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับการจัดการศพที่ตายทั้งกลมอย่างเคร่งครัด โดยต้องนำศพออกมาจากทางบ้าน จากบ้านทางอื่นนะครับที่ไม่ใช่ประตูซึ่งอาจจะต้องรื้อหลังคาหรือผนังบ้านเพื่อนำศพออกมา นอกจากนี้ก็ยังมีการทำพิธีผ่าท้องเพื่อนำลูกออกมาและมีการเผาศพในเวลากลางวันเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณกลับมา ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของการปรากฏตัวของวิญญาณและการสร้างความหวาดกลัว หลังจากพิธีศพวิญญาณของน้าบุปผาก็เริ่มปรากฏตัวในรูปแบบต่างๆเช่นเสียงร้องโหยหวนการปรากฏให้เห็นรูปร่างทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวและก็ไม่กล้าออกไปไหนในเวลากลางคืน ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของความกลัวผีและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวละคร ลุงน้อยซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยกลัวผีมาก่อนเริ่มรู้สึกกลัวหลังจากได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดและสัมผัสถึงการมีอยู่ของวิญญาณ ลุงอินซึ่งเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากวิญญาณของน้าบุปผา จนเกิดอาการเจ็บป่วยทำให้เห็นว่าความกลัวมีผลต่อพฤติกรรมและการใช้ชีวิตของผู้คน ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของความพยายามในการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆชาวบ้านได้พยายามแก้ไขปัญหาผีเฮี้ยนด้วยวิธีการต่างๆโดยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปจนถึงการตามหมอผีมาปราบผีซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังและความพยายามในการหาทางออก จากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ประเด็นต่อไปนั่นก็คือเรื่องของบทบาทของหมอผีและการเจรจากับวิญญาณ หมอผีคนที่3ครับมีความสามารถในการสื่อสารกับวิญญาณของน้าบุปผาและเข้าใจความต้องการของวิญญาณที่ยังผูกพันกับโลกมนุษย์การเจรจาก็ทำให้เกิดทางออกที่ไม่ใช่การปราบผีแต่เป็นการประนีประนอมและหาทางอยู่ร่วมกัน ต่อไป ประเด็นสุดท้ายนั่นคือการสร้างศาลเพียงตาและการสิ้นสุดเรื่องราว การสร้างศาลเพียงตาเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผล โดยเป็นการจัดที่อยู่ใน ให้อยู่กับวิญญาณ เพื่อให้วิญญาณนะไม่ต้องออกมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นอีกต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเมื่อวิญญาณของน้าบุภาได้มีที่สิงสถิตเป็นหลักแหล่ง และชาวบ้านก็สามารถกลับมาได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยรวมแล้วเรื่องราวนี้ครับก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ความกลัวและความเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล โดยมีตัวละครต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องราว และแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการหาทางออกให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน ก็จบไปแล้วกับสำหรับการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องเฮี้ยน ตายทั้งกลม ดังนั้นหากผู้ฟังท่านใดอยาก ให้เราวิเคราะห์ประเด็นเรื่องเล่าไหนก็คอมเมนต์มาใต้ช่องคอมเมนต์นี้นะครับ แล้วเราก็ถ้าเรามีเวลาเราก็จะพยายามรวบรวมมาวิเคราะห์ให้ฟังอีกรอบนึงครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ในการรับฟังขอบคุณมากๆครับ